สวัสดีครับ ช่องบอยนกเขาใหญ่ครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับ ออกต่อนกหมายแถว บ้านหัวอ่าวครับ ตำบลบางช้างอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมของเรานี่เองครับ ตอนนี้มีนกมาร่วมเจ้าเพชรใหม่แล้วครับ ตอนนี้ ผมขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงข้างเสาไฟเลยครับ มีนกมาร่วมแล้วครับตอนนี้ ปูกันสายไฟด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมไปใกล้ดูซูมได้แค่นี้ครับ เจ้าเพชรใหม่เรียกแล้วครับ นกป่าเสียงเล็กครับคูเก่งครับตัวนี้ ลุ้นกันครับว่าจะลงมาตีนกต่อหรือเปล่าครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เจ้าเพชรใหม่ผมมีอ่างเฉยเลยครับ ขู่ใหญ่เลยครับ นกป่าเสียงเล็กครับ แล้วครับตัวนี้มาติดหน้า ข้างมันเทียดแล้วครับ มาลุ้นกันครับแต้มแรกจะมีหรือเปล่านะครับ โอ้ เจ้าเสียงเล็กครับ ตอนนี้มีคนปั่นจักรยานมาครับ อย่าหนีนะ ปั่นไปแล้วครับปั่นไปแล้วโอ้ยอย่าหนี หนีเฉยเลยโอ้ย ลุ้นกันใหม่ครับ ออกมาร่วมแล้วครับตอนนี้ จะโดดไม่โดดครับ เสียงเล็กคูเก่งๆครับตัวนี้ ยุงก็เยอะครับ ครับมาอีกแล้วอย่าหนีนะ เป็นนกเสียงเล็กนะครับเจ้าตัวนี้ แบตโทรศัพท์ผมก็ใกล้จะหมดแล้วครับ ก่อนออกมาไม่ได้เช็คแบต <laughs> ได้สักช็อตหนึ่งก็น่าจะดีครับ ครูเก่งนะครับตัวนี้ พักก่อนแป๊บนึงครับแบตโทรศัพท์ใกล้จะหมดแล้วครับ นกป่าตัวนี้ครูเก่งมากครับ ไม่แพ้นกต่อเลย เกาะกิ่งมะพร้าวเฉยเลยครับ ได้ตัวหรือเปล่าเนาะวางไปเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โดดไปโดดมาอยู่ มีหนุนอยู่นิดหน่อยครับ คารมบางๆครับตัวนี้ โดดไม่โดดเหยียบไม่เหยียบ โดดไม่โดดเหยียบไม่เหยียบ เหมือนมองคอนอยู่ครับ ไปเหยียบสายไฟด้านนู้นเฉยเลย เดินนะครับเดินเลาะแล้วครับ ไปฝั่งนู้นเฉยเลย ตอนนี้มาฟังเสียงโยนเจ้าหลิวตันครับ <coughs> ยังไม่มีนกเข้ามาร่วมนะครับ มีตัวหนึ่งขันอยู่ตรงข้ามแต่ไม่เข้ามา เอ้ามาแล้วครับนู่นครับ บินออกมาแล้วครับ รอลุ้นกันครับ เอาแล้วครับเห็นนกป่าแล้วครับ ตัวนี้น่าจะเป็นลูกนกนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ตัวใหญ่มาแล้วครับ น่าจะเป็นพ่อนกนะครับตัวนี้ ไอ้สองตัวน่าจะเป็นลูกนก มาลุ้นกันครับว่าจะลงไปหาเจ้าหลิวหรือเปล่า เนี่ยครับเจ้าเสียงเล็กนะครับ เป็นนกหนึ่งกกนะครับตัวนี้ น่าจะเป็นเจ้าถิ่นอยู่ตรงนี้ครับไล่ตีตัวนั้นตัวนี้บินวนไปวนมา นกต่อก็ดึงจนเหนื่อยแล้วครับ คงต้องย้ายหมายแล้วครับ เจอกันใหม่เจอกันหมายใหม่ครับ ยอมแล้วครับ ตอนนี้เจ้าหลิวตันติดนกแล้วครับ ได้เฉลยแล้วผมยังไม่เห็นเลยครับว่ามาตอนไหน มัวแต่ถ่ายอีกตัวหนึ่งครับ เอาตัวลงมาดูกันครับ จัดแต้มแรก8 โมงกว่าแล้วครับ สงสัยน่าจะเป็นลูกนกนะครับตัวนี้ มัวแต่ลุ้นอีกตัวอีกตัวติดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับ แต้มแรกมาแล้วครับ เจ้าหลิวจัดให้แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวครับ ไม่รู้ว่า เข้ามาเหยียบเมื่อไหร่ พเนียดขอนบนครับตัวนี้ จัดเฉลยแต้มแรกครับ ไม่รู้ยังไงครับตัวนี้ ดูแข้งดูนิ้วก็น่าจะเป็น ตัวผู้อยู่ครับ แต่เสียงเป็นไงไม่รู้ครับ เอาตัวออกมาดูครับ <laughs> ว่าจะเป็นยังไง ติดแบบไม่รู้เลยครับตัวนี้ ส่วนเจ้าหลิวตันนี้เขาผัดขนอยู่นะครับ ยังไม่เต็มดีเท่าไหร่ แต่ผมเอาออกมาไล่เฉยๆครับ มีเวลาก็ออกมา ตากแดดนะครับ นี่นะครับ เนื้อตัวของเขาครับ เฉลยวันนี้ครับ ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียครับ แต่แข้งเครื่องก็ใหญ่ดีครับจะเร็วจะ เอาไหมจะเร็ว เอา เร็ว เอา จะเร็วจัดให้แล้วครับ ไม่กินแห้วแล้วครับวันนี้ ดึงนกไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่ครับห้องนี้เพราะว่าเขาผัดขนอยู่เอาลูกเอา น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ ดูจากท่าทางเจ้าหลิว จะปีแล้วครับ นี่ ตัวนี้ตัวเมียครับ รอลุ้นกันว่า จะเป็นหลิวแกมที่ผมตามหรือเปล่าครับ ตัวนี้มีหลิวแกมอยู่ตัวหนึ่ง หลิวเฟืองนะครับ นะครับ ย้ายหมายครับ ได้แต้มหนึ่งก็ถือว่าโชคดีแล้วครับวันนี้ มีนกเข้าเจ้าหลิวแล้วครับ เจ้าหลิวเก็บแต้ม2ได้หรือเปล่านะครับ ตรงนู้นนะครับ ตอนนี้แบตโทรศัพท์ผมใกล้จะหมดแล้วนะครับ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ขออนุญาตถ่ายแถวนี้ก่อนนะครับ เจ้าเพชรใหม่ผมจัดแล้วครับ มัวแต่ไปลุ้นเจ้าหลิวครับ เจ้าเพชรใหม่ก็เรียบร้อยแล้วครับ เอาตัวลงมาดูอีกครับแต้มแรกของเจ้าเพชรใหม่ครับนี่ วันนี้มาเจออาจารย์แว่นครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้อาจารย์แว่นเซียนพะเนียดครับ อาจารย์ทำพะเนียด
เอานกไม้มาฝึกครับนี่นกไม้ครับนกไม้ประขันหรอกครับขันไม้เดียวครับ
เอานก <laughs> มาซ้อมนกกันเรียนนะ
มาสอบนกครับ
น่าจะเป็นตัวแม่นะผมว่าเนี่ย
ดากคิดไปได้ล่ะ
แม่นบ่มันคือบคู
นกน้อย นกน้อยมั้งนกน้อย
ติดแบบใดบุนี่ติดโอ้
มันสิหลุดแล้ว
เออ
มันปีนออกมาหรอ ทีนี้เดี๋ยวมันสิหลุดหรอ
โอ้ตะไคร่มันขาด
โอ้ยแมนพวด
โอ้ยดีนะเนี่ย หูจงโปงเลย อุ้ยอะ มันสูดหรือมันขาด
มันสูด
โอ
ตะไคร้ไม่ได้ขาดตะไคร้มันตูดนี่วันนี้
้ เกือบแล้วครับเกือบเรียบร้อยแล้วเกือบรุดแล้ว
ก็ดึงขึ้นมาอีกเนี่ย
โอ
ดึง
้
ขึ้นมาเรากาวหยอด
ครับ ว่าแล้วมันคือเป็นทรงนี่นกก็ปิ้นออกมา เอาบ่บัก
เอาครับเอาลองกระเท้า
เพชรไหม
มันตื่น
เตือนอยู่
ใส่หมวก รถเป็นเจ้าของ
บักเลี้ยวแบงใดบุนี่ได้แล้วบุเนี่ย
กำลังคุมกันเนี่ยครับ
เออ
ยองกันเนี่ย
เอาละครับลุ้นอีกตัวครับ
ไปดูตัวมันมันครับมัน
แต้มสองแล้วครับ มันหมาน
แล้วเป็นเสียครับก้อนเพิ่นแล้วครับนกประคัน นกไม้ครับนกไม้ต้องทำใจครับ
<laughs>